ท่านผู้แสวงบุญ บุคคลและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดในกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธประวัตินั้นมีมากมาย ข้าพเจ้า พยายามหยิบยกเฉพาะบางส่วน บางเหตุการณ์ ที่คิดว่า ท่านผู้แสวงบุญ รู้จักคุ้นเคยดีอยู่แล้ว อาทิเช่น พระเทวทัต ผู้ที่ทำตนเป็นอริกับพระพุทธองค์มาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งออกบวช ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆในสมัยพุทธกาล ยังคงฝากรอยจารึกไว้ณแคว้นมคธแห่งนี้ มากมาย เพื่อให้ท่านผู้แสวงบุญ ได้ลำดับเหตุการณ์เกี่ยวกับพระเทวทัตได้อย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้า ขออนุญาตย้อนอดีตไปถึงศากยกุมาร พระเทวทัตออกบวช ท่านผู้เจริญ ในกาลครั้งนั้น ณ กรุงกบิลพัสเมืองพระพุทธบิดร เจ้าชายซึ่งเป็นพระญาติของพระพุทธองค์ อันมี ศากยกุมาร6พระองค์ คือ พระภักขิยะองค์ที่หนึ่ง พระอนุรุทธะองค์ที่สอง พระอานนท์องค์ที่สาม พระภัททคุ องค์ที่สี่ พระกิมพิละ องค์ที่ห้า และพระเทวทัต องค์ที่หก ท่านได้ไปชักชวน ท่านอุบาลีอมาตย์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลพระภูษามาลา รวมทั้งสิ้นเป็น7ท่าน เดินทางจากกรุงกบิลพัส สู่มัลลรัฐชนบท ไปขอเฝ้าพระพุทธองค์ที่อนุปิยอัมพวัน แล้วขอบัญชาอุปสมบท หลังจากบรรพชาแล้ว ในระหว่างพรรษานั้นเอง พระภัททิยะองค์ที่หนึ่งก็ได้สำเร็จอรหันตผล ส่วนพระอนุรุทธะองค์ที่สอง ได้บรรลุ ทิพจักขุญาณในขั้นต้น และภายหลังเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนา มหาปุริสวิตักกสูตร พระอนุรุทธะ จึงสำเร็จอรหันตผล ส่วนพระอานนท์ พระพุทธอนุชาองค์ที่สาม ได้บรรลุโสดาบัน พระภัคคุเถระองค์ที่สี่ และพระกิมพิละองค์ที่ห้า ได้บรรลุอรหันต์ สำหรับพระเทวทัต องค์ที่หก ท่านได้บรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชน พระเทวทัตแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ท่านผู้ใฝ่ธรรม ในการต่อมา พระพุทธองค์เสด็จจากอนุปิยอัมพวัน มลรัฐชนบท เดินทางสู่ โคสิตาราม ณกรุงโกสัมพี ครั้งกระนั้น เหล่าพุทธบริษัท อุบาสก อุบาสิกาในกรุงโกสัมพีและที่อยู่ต่างเมือง ต่างเดินทางรอนแรมกันมาจากเมืองใกล้จากเมืองไกล พร้อมทั้งเครื่องสักการะนานับประการ มาขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ แล้วพุทธบริษัทเหล่านั้น ก็จะถามหาพระโมคคัลลานะ ถามหาพระสารีบุตรเถระ ถามหาพระมหากัสสปะเถระ พระภัททิยเถระ พระอนุรุทธเถระ พระอานนทเถระ รวมทั้งพระภัคคุเถระ และพระกิมพิระเถระ แต่อนิจจา ไม่เคยมีใครถามถึงพระเทวทัตเลย ท่านผู้ใฝ่ธรรม พระเทวทัต ผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูง ท่านเพียงได้บรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชนเท่านั้น จึงมีจิตริษยา ศากยวงศ์ทั้งห้า ทำไมหนอ ออกบวช ก็บวชพร้อมกัน แต่เหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย พากันไปเลื่อมใสสักการะ เหตุไฉน จึงไม่มีใครเลยสักคน ที่จะเลื่อมใสเราพระเทวทัต เราไม่มีลาภสักการะ เหล่าพุทธบริษัท ล้วนเดินผ่านเราไป เหมือนเห็นเราไม่สำคัญ เราจะหาใครหนอ ที่จะเลื่อมใสในตัวเรา ทำให้เราสำคัญ และมีลาภสักการะได้ มากกว่า พระทั้งห้าองค์เหล่านั้น จะพึ่งพระเจ้าพิมพิสาร หรือเหล่าอำมาตย์ ก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เราคงจะชักชวนเป็นพวกได้ยาก เราน่าจะ ชักชวนอชาตศัตรูกุมาร เราจะทำกุศโลบายให้เลื่อมใสเรา คงไม่ยาก อชาตศัตรูกุมาร หากเลื่อมใสเราแล้วไซ ลาภสักการะ คงจะมีถึงเราเป็นล้นพ้นแน่นอน ท่านผู้ใฝ่ธรรม จากนั้น พระเทวทัตก็รีบออกจากกรุงโกสัมพีเดินทางสู่กรุงราชคฤห์ทันที ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ พระเทวทัตเนรมิตกายให้เป็นกุมารน้อย มือเท้าประดับด้วยงูสี่ตัว มงกุฎและสังวาลก็ทำด้วยงู แล้วเหาะเข้าไปในปราสาท แล้วก็เหาะลงมานั่งบนตักของเจ้าชายอาชาติศัตรู พระราชกุมารตกใจกลัว พระเทวทัตจึงคลายร่างเป็นพระภิกษุ ใช้วาทะเจรจาโน้มน้าวหว่านล้อมหลายครั้งหลายวาระ ติดต่อกันนานนับเดือน จนกระทั่งสนิทสนมเลื่อมใสศรัทธา เจ้าชายอชาตศัตรู โปรดให้จัด ส่งภัตตาหารอย่างดีและเครื่องลาภสักการะ ไปถวายพระเทวทัตทุกเช้าทุกเย็น มากมายจนเป็นที่โจษจันกันทั่ว พระภิกษุจำนวนมากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วกราบทูลเรื่องอชาติกุมาร ส่งภัตตาหารวันละ500สำรับ และลาภสักการะอีก500คันรถไปถวายแก่พระเทวทัต พระพุทธองค์ตรัสว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าพอใจในลาภสักการะสรรเสริญของเทวทัตเลย อชาตศัตรูกุมาร จะบำรุงเทวทัตสักกี่วัน ลาภสักการะสรรเสริญที่เกิดขึ้นกับเทวทัตนั้น เพื่อฆ่าตน เหมือนผลกล้วยย่อมฆ่าต้นกล้วย เหมือนขุยไผ่ ย่อมฆ่าต้นไผ่ฉันใดก็ฉันนั้น
พระเทวทัตขอปกครองสงฆ์ ท่านผู้เจริญ ณ วัดเวรุวนารามอันร่มรื่นในกรุงราชคฤห์ พระพุทธองค์กำลังแสดงธรรมโปรดพุทธบริษัทและพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว พระเทวทัตได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า
พระพุทธองค์ ทรงชราแล้ว ขอได้มอบหน้าที่ปกครองพระสงฆ์ ให้ข้าพระองค์เถิด
พระพุทธองค์ตรัสว่า
ดูก่อนเทวทัต แม้แต่โมคคัลลานะ และสารีบุตร เรายังไม่มอบให้ปกครองพระสงฆ์ เหตุไฉน เราจะมอบให้เธอผู้เป็นเช่นซากศพ บริโภคปัจจัย
พระเทวทัตคิดว่า พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร เกินหน้าเกินตา และยังทับถมตนให้ได้อาย จึงโกรธและผูกอาฆาตพยาบาทพระพุทธองค์ ด้วยความโกรธแค้น พระเทวทัตได้ไปยุยงอชาตศัตรูกุมารว่า
ความตายเป็นของไม่แน่นะ เด็กเล็กคนหนุ่มคนสาวตายก่อนคนแก่ก็มี หากพระราชกุมารตายก่อนพระราชบิดา พระราชกุมารก็จะไม่ได้เสวยราชสมบัติ
พระราชกุมารอชาตศัตรูนั้นเลื่อมใสพระอาจารย์อยู่แล้ว จึงเห็นด้วยทุกประการ พระเทวทัตจึงยุยง ให้อชาตศัตรูกุมาร ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารซะ เพื่อจะได้เป็นพระราชา จะได้เสวยราชสมบัติโดยเร็ว ส่วนอาตมา จะปลงพระชนพระพุทธองค์เอง แล้วอาตมาก็จะเป็นพระพุทธเจ้าปกครองคณะสงฆ์ต่อไป